ค่ะเราตามกันต่อนะคะอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของการอพยพผู้ประสบภัยทางทะเลนะคะนี่เป็นปฏิบัติการทางทหารรวมกันถึง สิบเจ็ด ชาติค่ะคุณอัญชลีเป็นทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่สังเกตการณ์การฝึกในครั้งนี้ด้วยทั้งบนเรือหลวงอ่างทองของไทยรวมไปถึงเรือรัสเซียนะคะการฝึกในครั้งนี้จะเข้มข้นขนาดไหนรวมไปถึงแนวทางในการช่วยเหลือเป็นอย่างไรติดตามในรายงานค่ะ
เรือหลวงอ่างทองหมายเลข เจ็ดเก้าหนึ่ง เป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำแรกของกองทัพเรือไทยและมีอู่ลอยอยู่ด้านล่างปัจจุบันใช้ในภารกิจบัญชาการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกบรรเทาสาธารณภัยค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลดังนั้นเรือลำนี้จึงถูกเลือกให้มาร่วมการฝึกอพยพผู้ประสบภัยทางทะเลจุดทำการมีสองส่วนหลักคือพื้นที่อู่ลอยอยู่ชั้นล่างรอรับส่งผู้ประสบภัยทางเรืออีกส่วนอยู่ชั้น ศูนย์หนึ่ง ใช้พื้นที่แฮงก้าหรือโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์รอรับส่งผู้ประสบภัยทางอากาศยานและหากจำเป็นต้องผ่าตัดเรือลำนี้ก็มีห้องพร้อมรอ standby การฝึกครั้งนี้มีโจทย์ให้คร่าวๆว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นแต่ไม่บอกว่าผู้ป่วยหรือผู้ประสบภัยเป็นอย่างไรเพื่อดูความพร้อมในการรับมือของทีมแพทย์จากทุกประเทศว่าสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ได้ดีแค่ไหนและทุกครั้งที่มีเหตุในน่านน้ำต้องนำเรือเล็กหรืออากาศยานขึ้นบินทุกประเทศจะต้องแจ้งให้ผู้บังคับหมู่เรือการฝึกครั้งนี้รับทราบด้วยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆแม้ว่าจะมีการแบ่งโซนการฝึกลาดตระเวนแล้วก็ตาม
เรือเล็กที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะกำลังนำผู้ประสบภัยทางทะเลเข้ามาทำการรักษายังโรงพยาบาลสนามบนเรือหลวงอ่างทองลำนี้แหละค่ะเบื้องต้นจะมีการคัดแยกอาการของผู้ป่วยมาบ้างแล้วและจะมีการทำการคัดแยกอาการของผู้ป่วยอีกครั้งบนเรือลำใหญ่ก่อนที่จะส่งต่อไปทำการรักษาซึ่งก็จะแบ่งโซนพื้นที่ทำการรักษาออกเป็นพื้นที่สีแดงสีเหลืองและสีเขียวตามลำดับอาการค่ะ
พื้นที่สีแดงคือจุดรับผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วนหรือเข้า ไอ ซี ยู พื้นที่สีเหลืองคือจุดที่ผู้ป่วยรอการรักษาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเบื้องต้นแพทย์สามารถจัดการได้ระดับหนึ่งก่อนส่งต่อส่วนพื้นที่สีเขียวผู้ป่วยมีอาการเล็กน้อยสามารถให้กลับบ้านได้
โดยโดยปกติคนไข้ส่วนใหญ่ที่ที่มาจากทางอากาศยานคนไข้จะค่อนข้างหนักครับเราจำเป็นต้องส่งต่อผู้ป่วยไปยังเรือพยาบาลหรือเรือระดับสามต่อไปการรักษาในเบื้องต้นของเรือระดับสองของห้องพยาบาลของเรือหลวงอ่างทองเนี่ยก็จะทำแค่ damage control ควบคุมความเสียหาย
เมื่อจบแต่ละสถานการณ์ผู้ประเมินการฝึกจะต้องเรียกประชุมและคอมเมนต์ภารกิจที่ได้ปฏิบัติไปว่ามีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงบ้างเพื่อให้ครั้งต่อไปมีข้อผิดพลาดน้อยลง
ในครั้งแรกๆเนี่ยผู้รับการฝึกจะค่อนข้างช้า เพราะว่ายังไม่ประสานงานไม่ค่อยดีแต่พอครั้งหลังๆหลังจากที่มีคอมเมนต์มากขึ้นสุดท้ายก็จะทำได้ดีขึ้น
ดูการฝึก ของแพทย์ทหารไทยไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาไปดูการฝึกของแพทย์ทหารต่างชาติค่ะ เรือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ชื่อเรือเออร์ติชค่ะ เป็นเรือสัญชาติของรัสเซีย เรือลำนี้เป็นเรือใหญ่ที่สามารถทำการผ่าตัด แล้วก็ทำการรักษาทุกอย่างได้เหมือนกับโรงพยาบาลใหญ่ทั่วๆไปนะคะ เรามีโอกาสจะพาขึ้นไปดูเรือลำนี้กันค่ะ
ทีมล่าความจริงเป็นสื่อเดียวที่ได้รับโอกาสให้ลงเรือลำนี้ โดยเรือเออร์ติชสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รองรับผู้ป่วยได้ราว หนึ่งร้อย คน ถือเป็นเรือระดับ สาม ที่มีการแพทย์ครบวงจร ทั้งแพทย์ทหารและพลเรือน แม้การลงเรือครั้งนี้จะไม่ได้ชมการฝึกเต็มรูปแบบเหมือนกับเรือไทย แต่ในหลักปฏิบัติทางการแพทย์ แต่ละประเทศก็ไม่แตกต่างกัน และเมื่อสมมุติว่าทหารไทยข้อมือหัก ทีมแพทย์รัสเซียก็จัดแจงทำการเข้าเฝือกให้ทันทีพร้อมกับพาชมและแนะนำห้องตรวจ ห้องผ่าตัด ห้องเอ็กซเรย์ และห้องต่างๆ ด้วยความเต็มใจ หัวหน้าทีมศัลยแพทย์ประจำกองทัพเรือรัสเซียภาคพื้นแปซิฟิก บอกกับทีมล่าความจริงว่า เขาดีใจมากที่ได้เข้าร่วมการฝึกครั้งนี้ ได้เห็นความเป็นมืออาชีพของไทยและประเทศต่างๆ เช่นเดียวกับแพทย์ทหารออสเตรเลียที่ร่วมสังเกตการฝึก ก็บอกว่าการฝึกในปีต่อๆไป ไม่แน่ว่าออสเตรเลียอาจจะมาแบบเต็มรูปแบบก็เป็นได้ การฝึกร่วมด้านการแพทย์ทหาร การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติในครั้งนี้ ยังเป็นการทดสอบการปฏิบัติงานของศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนไปในตัว เพื่อรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ รพีพัฒน์พิมพ์แก้วถ่ายภาพ อัญชลีอริยกิจเจริญ ทีมล่าความจริง รายงาน